สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเมเม่นะ วันนี้นะคะจะเป็นคำทำนายนะคะ ดวงความรักรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนมิถุนายนปีหกสี่นะคะ ก็สำหรับรายปักษ์นะคะ เมย์จะเปิดสามตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการวางไพ่เท่านั้นเองนะคะ เมย์ก็จะเปิดให้เห็นหน้าไพ่ไปเลยนะคะ ในส่วนแรกนี้นะคะ จะหมายถึงตัวตนของชาวสิงห์นะคะ ส่วนที่สองจะหมายถึงตัวตนของคนที่คุณสิงห์คิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะจะเป็นบทสรุปความรักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์แจ้งนิดนึงนะคะว่าในส่วนของไพ่รายปักษ์เดี๋ยวเมย์จะขอปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เมย์จะเพิ่มในส่วนของคำถามคาใจนะคะสองคำถามท้ายคลิปนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้รับคำตอบนะคะ เกี่ยวกับคำถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ บทสรุปความรักนะคะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาภายในช่วงต้นเดือนมิถุนายนได้ไหมแนวโน้มความรักจะเป็นยังไงนะคะรอติดตามได้เลยนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมย์จะเริ่มนะคะจากคนโสดมีประเด็นความรักนะคะ หรือว่าคนที่มีแฟนนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นคนมีคู่คนแต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่คุณสิงห์นะคะ ก็ได้พลังงาน The Tower นะคะ ที่กลับหัวเนาะ มีเก้าคทานะคะ กลับหัว แล้วก็มีสามคทานะคะ ตั้งตรงนะคะ ก็เอ่อเมย์มองว่าตอนนี้คุณสิงห์เหมือนกับ มองนะคะไปที่อนาคตนะคะ ที่คุณมีร่วมกันระหว่างคุณแล้วก็คนคุยหรือว่าแฟนแล้วนะ ก็เหมือนกับจะข้ามผ่านนะคะ เกี่ยวเนื่องกับประสบการณ์ที่มันเป็น negative หรือว่าอุปสรรคต่างๆนะคะ ข้อขัดแย้งต่างๆนะคะ ในชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักของคุณนะ เพราะว่าไพ่เก้าคทาปกติตั้งตรงมันจะหมายถึงคนที่มีกำแพงอยู่ในใจนะคะ หรือว่ายังมีอะไรที่ยังติดใจคาใจอยู่ แต่พอมันกลับหัวเนี่ยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะเปิดใจนะคะ ให้กับเขามากขึ้นนะ แล้วก็เอ่อเหมือนอยากที่จะประสานรอยร้าวหรือว่าความเข้าใจผิดอะไรต่างๆนะคะ The Tower ที่กลับหัวเนี่ย เหมือนกับว่าคุณสองคนอาจจะเคยผิดใจกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการ บล็อกกันไปแล้วก็เป็นไปได้เลิกคุยกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งครั้งหรือว่าหลายครั้งก็ตามนะคะ ในแต่ละคู่ก็แตกต่างกันไปนะ หรือว่าในบางคนถ้ายังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลาเนี่ยเมย์มองว่าอาจจะมีสภาวะที่สั่นคลอนนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยนะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะเคยมีกำแพงในใจใส่เขา แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนะ แต่พอต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะโฟกัสไปที่อนาคตที่ที่ดีนะคะ ที่ยังเหลืออยู่แล้วก็มีร่วมกันมากกว่านะคะ อยากที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากที่จะรีบิวนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันดีนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ สอดคล้องกันเลยนะคะ กับทางฝั่งคนคุยหรือว่าแฟนนะ มีไพ่เจ็ดถ้วยที่กลับหัวนะคะ มีสิบถ้วยนะคะ ตั้งตรง มีห้าเหรียญนะคะ ที่ตั้งตรงนะ ตอนนี้เนี่ยเมย์มองว่าตัวเขาเองนะคะ ถ้าเขาเคยมี choice นะคะ หรือว่ามีอะไรต้องทำเยอะแยะไปหมด ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วนะคะ เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เขาทิ้งนะคะ สิ่งที่มันเป็นความรุงรังต่างๆในชีวิตเขาออกไปนะคะ ตัดออกไปบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็เลือกที่จะโฟกัสที่คุณนะคะ เลือกที่จะโฟกัสที่ความสัมพันธ์ความรักระหว่างคุณและเขานะคะ สิบถ้วย อยากจะได้ลงเอยกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณ มีความสุขกับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยหมายถึงการลงเรือลำเดียวกันนะคะ การพร้อมที่จะเดินหน้าไปต่อไม่ว่าจะเคยผ่าน ความไม่เข้าใจการผิดใจกันหรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็ไม่แคร์ไม่หวั่นนะ พร้อมที่จะเดินเคียงคู่ไปกับคุณนะคะ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บเนาะ หรือมันอาจจะหมายถึงการเสี่ยงก็ได้ ความรักมันคือการเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ ก็คือเขาน่าจะเสี่ยงที่จะทุ่มเทใจให้กับคุณนะคะ เพื่อมองถึงอนาคตที่ดีนะคะ ที่เป็นสิบถ้วยตัวคุณก็เช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะตระหนักดีถึงปัญหาที่มันเคยมีนะคะ ระหว่างคุณและเขา แต่คุณก็เลือกที่จะมองไปที่อนาคตที่ดีนะคะ รอคอยนะคะ มีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ใจตรงกันแล้วนะคะ ไม่มองว่าอนาคตเนี่ยน่าจะไปต่อกันได้เนาะ ค่ะ ไพ่บทสรุปความรักก็มีสองคทานะคะ แล้วก็มี King of Wands ไพ่คทาทั้งสองใบเนี้ยมันหมายถึงความสัมพันธ์ของคุณตอนเนี้ยมันมีไฟนะคะ มันปลุก passion นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานนะคะ ที่ได้จาก full moon ก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้คุณมี passion ในความรักขึ้นมานะ แล้วก็มีสองคทาก็หมายถึงการมองอนาคตร่วมกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่อยากที่จะ พัฒนาไปข้างหน้าแบบว่ามี passion นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งนะ อยากมี movement อะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ห้าถ้วยก็หมายถึง คนที่เสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันเป็นลบนะคะ อาจจะหมายถึงการที่ต้องห่างกันไปหรือว่าผิดใจกันเนี่ยไม่มีความสุขเนี่ยคุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นแล้ว คุณทั้งคู่เนี่ยเหมือน regret นะคะ แล้วก็เข้าใจดีว่าการที่อยู่ห่างกันการผิดใจไม่เข้าใจกันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณสองคนมีความสุข ดังนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะมองไปที่อนาคตมากกว่าเอ่อสิ่งที่มันเป็นลบในอดีตนะคะ เมย์มองว่าคุณสองคนในต้นเดือนมิถุนายนเนี้ยนะมีแนวโน้มจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนแต่งงานแล้วบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนที่อยู่กันมานานแล้วนะเอ่อ The Tower กลับหัวนะคะ มีเก้าคาถาที่กลับหัว แล้วก็มีสามคาถาตั้งตรงนะคะ เมย์มองว่าตอนนี้นะเอ่อคุณสิงห์นะคะ ลดกำแพงในใจแล้วนะคะ ลดทิฏฐิมานะนะคะ ที่มีต่อสามีหรือภรรยาของคุณหรือว่าแฟนของคุณนะคะ ไปแล้วนะ เมื่อก่อนอาจจะมีการถกเถียงกัน อาจจะมีการตั้งกำแพงใส่กันนะคะ อาจจะมีอคตินะ ทิฏฐิใส่กัน แต่ตอนนี้เมย์มองว่าคุณอยากที่จะรักษาชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตคู่ตรงนี้เอาไว้มากกว่านะคะ สามคทาหมายถึงการรอคอยนะคะ สิ่งดีๆที่จะมาถึงเมย์มองว่าคุณมองไปที่อนาคตนะคะ แล้วก็ให้อภัยเขาเนาะ The Tower ที่กลับหัวหมายถึงการ rebuild นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยพังทลาย เคยผิดใจ เคยมีอุปสรรคมากมาย หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคงสั่นคลอนเนี่ย คุณต้องการที่จะอืม ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ Tower เนี่ยมันถล่มลงไปนะคะ หรือว่าถ้ามันเคยถล่มไปแล้วเนี่ยคุณก็พยายามที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็เปรียบเสมือนการให้โอกาสคนรัก ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ หรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้คุณสองคนต้องเลิกลากันไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คู่เลยเนาะ เมย์มองว่าคุณน่าจะให้โอกาสเขาแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ที่จะได้ครองรักกันต่อไปนะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ มีเจ็ดถ้วยนะคะ กลับหัวมีสิบถ้วย มีห้าเหรียญนะคะ ก็ ทิศทางของพลังงานเนี่ยสอดคล้องกันเลยนะ ตัวเขาเองก็ตระหนักดีนะคะ ถึงความสำคัญของคุณแล้วก็ความสำคัญของชีวิตคู่ของคุณสองคนนะ เขาโฟกัสนะคะไปที่ความสุขนะคะ ในชีวิตแต่งงานหรือชีวิตคู่นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีนัก อาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือว่ามีการขัดแย้งหรือว่าผิดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันหรืออดีตก็ตามนะ ห้าเหรียญหมายถึง สถานการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ มีความยากลำบาก แต่ก็ยังคงเดินไปด้วยกัน ถึงแม้ว่ายังไม่ได้จับมือเดินกันไปนะคะ แต่ก็มีการเดินตามกันนะนะ ก็ต่างฝ่ายต่างพร้อมใจนะคะ ที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะหมายถึงการตามง้อกันก็เป็นไปได้เนาะ ตอนนี้เขามีพลังงานแห่งการที่จะอยากอยู่กับคุณนะคะ อยากให้ชีวิตคู่มันเป็นสิบถ้วยที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดถ้วยที่กลับหัวเนี่ยค่ะ ใบแรกเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรที่เขาเคยแบบมีภาระนะคะ หรือว่าให้ความสำคัญมากไปกว่าชีวิตสมรสหรือชีวิตคู่กับคุณเนี่ยตอนนี้เขาเทสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปแล้วนะ แล้วก็เลือกนะคะโฟกัสอยู่ที่ชีวิตสมรสมากกว่านะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยหน้าไพ่เนี่ยสอดคล้องกันแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ค่ะ เรามาดูที่บทสรุปความรักกันบ้างนะคะ สองคทาก็หมายถึงการมีอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ได้ทั้งสามคทาแล้วก็สองคทาในหน้าไพ่เดียวกันเลยเมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยได้ได้ไปต่อแน่นอน ถ้าใครมีคำถามนะ ในชีวิตคู่ตรงนี้นะคะไพ่ King of Wands ก็หมายถึงคุณทั้งคู่ลุกขึ้นมาที่จะควบคุมนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ ไม่ให้เป็นไปในแง่ลบนะคะ เพราะว่าคุณสองคนรู้แล้วว่าการขาด กันและกันไปเนี่ยมันทำให้คุณสองคนไม่มีความสุข ห้าถ้วยหมายถึงอาการเศร้านะคะ ความแบบ regret เสียใจไม่มีความสุขนะ ดังนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ แบบว่ามีความมั่นคงแล้วก็มีเอ่อ passion ในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างอยากที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ มีการควบคุมความสัมพันธ์ให้มันมี balance อะไรแบบนี้เนาะค่ะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับต้นเดือนมิถุนายนหน้าไพ่ดีมากนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เมย์จะเปิดไพ่คำถามให้นะคะ จะมีสองคำถามนะ เดี๋ยวขอสับไพ่สักครู่นะคะ คำถามแรกนะคะ ความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณนะคะ อยากทราบความรู้สึกนะคะของคู่นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์ในตอนนี้นะคะ มีอะไรอยากจะบอกชาวราศีสิงห์ไหมนะคะ เขารู้สึกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยนะคะความขัดแย้งระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของคุณสองคนไม่ก้าวหน้านะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงทั้งความขัดแย้งนะคะความลับที่ปิดบังกันอยู่แล้วก็ในเรื่องราวของการเอาแต่ใจตัวเองนะคะมีทั้งสองฝ่ายก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรนะนี่คือสิ่งที่ติดใจเขาอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยพลังงานหน้าไพ่มันอาจจะสลับข้างได้นะคะยังไงสลับเองได้เลยนะคะแต่อันนี้ก็คือความรู้สึกนะคะในใจของเขาเนาะ ที่อยากจะบอกคุณนะคะมันอาจจะสลับกันอะนะคะคุณลองปรับเอาเองเนาะ ค่ะ คำถามที่สองนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะสามารถแก้ไขนะคะปัญหาในความสัมพันธ์นะได้ภายในต้นเดือนนี้ไหมนะคะหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะขอคำแนะนำนะคะจากไพ่นะ มีสามใบนะคะ คุณสองคนที่ผ่านมาอาจจะมีการเอ่อไม่ค่อยคุยกันเนาะมีอาการลักษณะเงียบๆนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่งนะคะเหมือนจะสั่นคลอนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยได้สองถ้วยเข้ามานะมันก็บ่งบอกถึงการลงเอยกันนะคะคุณน่าจะผ่านพ้นสภาวะของการไม่คุยกันเอ่อ มึนตึงใส่กันน่ะแบบนี้แล้วก็การไม่ให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะสุดท้ายก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้แต่ว่าก่อนที่จะปรับความเข้าใจมันก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่ว่างอนกันไม่เข้าใจกันก่อนนะคะดังนั้นถ้าพลังงานของใครเนี่ยยังมาไม่ถึงยังไงก็เอ่อลองรับพลังงานบวกของสองถ้วยไปก่อนนะคะสุดท้ายเนี่ยต่อให้ตอนนี้บล็อกกันไม่คุยกันแต่อนาคตมีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนะคะยังไงรับพลังบวกไว้เนาะทิศทางนะคะความสัมพันธ์สามารถลงเอยกันได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์เปิดไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer ให้นะคะ อาจจะเป็นสารนะคะจากนางฟ้านะคะที่เขาต้องการจะสื่อกับคุณนะ Perfect Timing นะคะแล้วก็ romance นะคะไพ่สองใบนี้ความหมายก็คือเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมนะคะ ทั้งเอ่อเหมาะสมทั้งคู่นะสำหรับทั้งคุณและเขาอะนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันลงตัว romance นะคะ มันก็จะเกิดมีขึ้นนะคะในคู่ของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเร่งวันเวลาเนาะบางทีพลังงานบวกเนี่ยมันอาจจะมาเร็วมาช้าไม่เท่ากันนะคะ ในแต่ละคนต่อให้คุณราศีเดียวกันก็ตามอะนะคะ ดังนั้นเมย์ก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์หรือว่าชาวสองเองก็ตามเนี่ยนะรับพลังบวกเอาไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราได้พลังบวกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเมย์ขอบคุณนะคะ ชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะ ยังไงเมย์ก็ฝากคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ